ลองตัวที่กล้องฮะดูตัวแป้งของกล้องฮะ
ครูโยจะไปไหนคะ
ครูโยจะไปซื้อโดนัทญี่ปุ่นนะครับ ครูบุ๋มอยากกินโดนัทญี่ปุ่นครูบุ๋มอยากกินต้องได้กินนะครับ ครูบุ๋มเอากี่กล่องคะเนี่ย
สองกล่องค่ะ
เอา2 กล่องนะครับกล่องหนึ่งมี6 ชิ้นนะครับครูบุ๋มเอา2 กล่องนะครับโอ้ย โอเคฮะครูบุ๋มอยากกินต้องได้กินนะคอนเซปต์นี้มา มาถึงแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับเข้าไปเลยครับ ซื้อกี่กล่องคะเนี่ย
สองกล่องค่ะ
สองกล่องนะกินหมดไหมคะเนี่ย
หมดค่ะ
<laughs> โอเคฮะ ไปเลย สมใจครูบุ๋มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อือหือ อร่อยไหมครับ
ฟินเวอร์
ฟินเว้ย <laughs> รสชาติเป็นไงบ้างฮะ เหมือนกับโดนัทของไทยไหม
นุ่ม
มันนุ่มเหรอครับ
หวาน
หวาน
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอฮะ ขอชิมหน่อยได้ไหม <laughs> ขอชิมหน่อย
ไม่ค่ะ
<laughs>
อืม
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 มันมีความนุ่มครับ ของตัวโดนัทเองของแป้งครับ แป้งมันนุ่มครับ แล้วก็ ไอซิ่งที่มันโรยในตัวโดนัทมันมีความหวานนะครับ หอมหวาน อร่อย
อืม อร่อยมาก
<laughs> ไปเอาอีกสองกล่องไหม <laughs> อื้อหือ คือ ตัวแป้งของโดนัทมันนุ่มนะครับ มันนุ่มมากๆเลยครับ อร่อยจริงๆอ่ะ ลองดูที่กล้องฮะ ดูตัวแป้งของกล้องฮะ เป็นไงมาฮะ
สมใจผมแล้วค่ะ
โอ้โหผ่านไปไม่เท่าไหร่เวลาไม่เท่าไหร่ไปแล้วครับ3ชิ้นนะ <laughs> อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆนะครับ ร้านนี้ ยกให้เลยนะครับ <laughs> ซื้อกี่กล่องคะเนี่ย
สองกล่องค่ะ
สองกล่องนะกินหมดไหมคะเนี่ย
หมดค่ะ
<laughs> โอเคฮะ ไปเลย